กองทัพพีคพระเอกเบลล่าคนนี้ ไม่หล่อตรงไหนเอาปากกามาวงกำลังมีผลงานละครเรื่องให้รักพิพากษา ลงจอฉายอยู่ในตอนนี้สำหรับพระเอกหนุ่มหน้าใสอย่างกองทัพพีคซึ่งตลอดหลายตอนที่ออกมานั้น หนุ่มพีคก็เรียกเสียงชื่นชม ทั้งฝีมือการแสดงที่ส่งให้เคมีนางเอกรุ่นพี่อย่างเบลล่ารานีออกมาดีเวอร์ รวมไปถึงรูปร่างหน้าตาที่หล่อโดนใจสาวๆ แต่อย่างไรก็ตามมีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบ อีกทั้งกระแสที่หนุ่มพีคเจอมาตลอด คือกระแสติติงว่ายังหล่อไม่พอ กับตำแหน่งพระเอกละคร ซึ่งจุดนี้ทางเราขอเถียงแทนขาดใจ พร้อมงัดภาพเด็ดๆของหนุ่มพีคมาให้ชมกันแบบจัดหนักจัดเต็ม ดูรูปแล้วไม่หล่อตรงไหนเอาปากกามาวงเลยดีกว่า แต่คิดว่าน่าจะไม่มีอะนะ เพราะกองทัพพีคหล่อทุกตรง หัวจรดเท้าไปเลย ไม่เชื่อก็ลองไปพิสูจน์กันค่ะ